สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในสูตรในงวดที่แล้วนะครับ คำนวณก็แค่มาตัวเด่นตรงนี้นะครับแต่ตัวเจาะนี้นะครับที่ผมจับให้ไม่มานะครับสำหรับผลที่ออก 6 ตัวนะครับก็จะเป็น 989 นะครับ 114 เนาะ นะครับ ก็ไม่มานะครับเนาะในคำนวณนะครับแต่สำหรับในโค้งสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายก็มานะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายเนาะถ้าใครไม่ชอบคำนวณนะครับก็ไปติดตามได้นะครับในโค้งสุดท้าย นี่นะครับโค้งสุดท้ายเนาะ91ตรงๆนะครับอันนี้เน้น6คู่นะครับเนาะ นั่นเลยครับเนาะสำหรับใครตามในโค้งสุดท้ายก็ชุดที่ผมเน้นให้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะนี่แหละครับเน้น9นะครับส่วนคำนวณนี่ก็มีสมาชิกยังติดตามอยู่เนาะผมก็ลงให้ทุกๆงวดนะครับ ส่วนในนะครับโค้งสุดท้ายที่ผมลงคลิปนะครับก็อ๋อนะครับในเนี่ย ตำราฝันนะครับตำราฝัน ก็มานะครับเนี่ย ตำราฝันมา91นะครับแล้วก็14ตรงๆนะครับสำหรับหวยลาวเนาะ นะครับก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ผมก็ได้มาจากตำราฝันด้วยนะครับที่ตัดไปในโค้งสุดท้ายนะครับก็ยังเข้านะครับแล้วก็หลุดสลับกันไปเนาะสำหรับในตำราฝัน นี่แหละครับ หวยไทยก็จะประมาณนี้แหละครับ เนี่ย1 2 3 3แถวนี้นะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับพิจารณาดูนะครับ1 2 3แถวนี้นะครับหวยไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ แนวทาง ก็เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามันเหมือนกับ หวยไทยนี่มันคล้ายกันกับหวยลาวไหมนะครับตำราฝันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาบอกกันอีกทีนะครับเนาะ นี่แหละครับ เรามาดูสูตรกันก่อนเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะนำในหลักนี้ครับหลักพันแล้วก็หลัก10นะครับ9บวกกับ1ได้0แล้วก็1บวกกับ4นะครับหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็จะได้5นะครับ0 5เหมือนเดิมเลยนะครับฝั่งนี้เราจะเพิ่มก็จะเป็น0 1 2 3 4ฝั่งนี้นะครับก็เพิ่มเหมือนกันก็จะเป็น5 6 7เป็น6อีก หรือว่า6จะมาเนี่ยงวดนี้นะครับ6 7 8แล้วก็9ลดเนาะจาก5ก็เป็น5 4 3 2 1จาก0นะครับก็เป็น0 9 8 7 6แล้ว ในสูตรที่2นะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้าไปในเด่น1นะครับ สูตรที่2ก็คือเราจะนำ2งวดก่อนหน้านี้ ดูในงวดที่แล้วนะครับเนี่ย เราจะหาในวันที่12เนาะเราก็ต้องเอาวันที่5แล้วก็วันที่8นะครับวันที่5จะเป็นหลักพัน วันที่8จะเป็นหลักร้อยนะครับ9บวกกับ2นะครับก็จะเป็น11ลดไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น0เด่น1เด่น0เนี่ยก็มาเด่น1นะครับเนาะ สูตรนี้ก็สลับเข้าสลับหลุดเหมือนกันนะครับแล้วงวดวันที่15นะครับ ก็วันที่18ก็จะเป็นในหลักพันก็จะเป็น9นะครับวันที่12หลักร้อยหลักร้อยก็คือ1 9บวกกับ1ก็ได้0นะครับ ลดไปแต้มหนึ่ง ก็จะเป็น9นะครับเนี่ย ก็ได้ทั้ง2สูตรแล้วนะครับแล้วต่อไปจะจับยังไงนะครับ ผมว่า งวดนี้นะครับงวดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจสูตรนี้นะครับสูตรคำนวณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมานะครับสำหรับในสูตรนี้ ซึ่ง เอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ สูตรนี้นะครับมีโอกาสจะมานะครับก็คือจะเป็น ในฝั่ง นี้นะครับ แต่ละงวดนะครับตัวเด่นไม่เหมือนกันนะครับบางงวดก็อาจจะมาเด่นฝั่งนี้นะครับหรือเด่นฝั่งนี้นะครับก็แล้วแต่บางงวดนะครับที่ ตามสถิติเนาะที่จะจับได้นะครับผมว่า เนี่ย ในงวดของวันที่15นะครับ15กรกฎาคมก่อนหวยไทยจะออกนะครับเนี่ย คำนวณเรานะครับผมคิดว่าเนี่ยสูตรเนี้ยนะครับน่าจะมานะครับ ตัวเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็น8แล้วก็9เนี่ย นี่นะครับเนี่ยมันก็ตรงกับตรงนี้นะครับถ้าจะวิ่งจะลูดนะครับ9จะมาอีกไหมนะครับ ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับที่9จะมาอีกนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าจะมาเหมือนที่ผม ได้พูดไว้ไหมนะครับส่วนตัวที่จะมาจับกับ8กับ9นะครับก็คือจะเป็นฝั่งนี้ นี่แหละครับ ก็จะเป็น2 1แล้วก็0นะเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับตามสถิติ ก็จะมี 80 90 81 91 เลขจะออกมาตัวเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มารอดูกันนะครับ มัน 91 92 ออกไปแล้วเหลือ 90 นะครับหรือไม่ก็จะอาจเป็น 8 ก็ได้นะครับ เด่นนะครับเด่นเนี่ย ให้ไป6คู่นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองก็คือ 87 นะครับแล้วก็ 97 เนี่ย แล้วก็ 89 เนี่ยนะครับ เอาไปลุ้นดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับใน คำนวณนะครับผมว่านะครับมีโอกาสสูงนะครับเนี่ย ในสูตรคำนวณนะเพราะว่างวดที่แล้วหลุดนะครับวันนี้นะครับน่าจะมานะครับงวดนี้น่าจะมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมานะครับไม่บนก็ล่างนะครับอันนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนี่ย ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในงวดของวันที่15นะครับก่อนหวยไทยจะออกนะครับก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะ ส่วนฮานอยนะครับก็ดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับหวยไทยนะครับดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไป ส่วนตำราฝันล่ะนะครับ ตำราฝันนะครับงวดที่แล้ว นะครับเราดูตัว92เป็นหลักเนาะนะครับงวดที่แล้วก็เข้ามา91ตรงๆเลยนะครับแล้วก็14ส่วนงวดล่าสุด นะครับผลออก91นี่เลยครับก็วนแถวเดิมนะครับเนี่ย92ออกไปแล้วนะครับ เนี่ย ก็90นะครับมีโอกาสนะครับเนี่ย87 90 87ก็มีโอกาสนี่แหละครับในแถวนี้แหละนะครับเนาะ นะครับเนี่ย89นะครับก็ตรง9009นะครับเนี่ย ก็เน้น9อีกนะครับ9 9มันเหลืออะไรบ้างนะครับที่ยังไม่ออก93 94 95หรือไม่แน่อาจจะสลับกลับมา92เหมือนเดิมนะครับหรือจะเป็น9889นี่แต่87นี้นะสนใจนะครับ87นี่ ถ้าจะเบิ้ลนะครับก็ต้องเบิ้ล88นะครับ นี่เลยครับก็แคปหน้าจอกันไปนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับเนี่ยแถว1แถว2แถว3นะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับมันอาจจะเยอะนะครับแต่ถ้าได้ตัวเด่นมาสักตัวนะครับเนาะอย่างเช่นได้สมมุติว่าได้เด่น1เนี่ย ก็จับไปแค่1 4 1 1 5 1 9 1 1 2 1 3 1 4 1 5นะครับเนี่ยก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับในงวดของวันที่15นะครับกรกฎาคมนี้นะครับก็อาจจะเสียงดังนะครับเนาะฝนตกนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าเป็นหวัดนะครับเดี๋ยวนะครับมันจะเสี่ยงนะครับเนาะ นะครับมันเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นโควิดนะครับเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ